สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนไปสถานที่แห่งหนึ่ง
ที่ไหนคะ
ไม่บอกความลับ อ่ะถ้าใครอยากไปไหนขอมือหน่อยยกมือขึ้นโอ้โหอยากไปทุกคนเลยงั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เอาละค่ะนักเรียนตอนนี้เราก็ถึงที่หมายของเราแล้วนู่นหันไปดูทางนู้นเลย
นี่เราถึงที่ป้ายแล้วไปกันต่อ
อันนี้คือโบราณสถานวัดเจดีย์หมายเลข2นั่นเองนะคะ ลองดูซิมีข้อมูลอะไรบ้าง
ครูคะอันนี้เรียกว่าก้อนอะไรเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าก้อนอิฐค่ะลูกก้อนอิฐ
ครูคะอันนี้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
มันไม่ใช่แค่ตรงนี้เป็นเจดีย์นะลูกคือรูปแบบของเจดีย์เนี่ยเขาอาจจะสร้างตามยุคตามสมัยคือการได้รับอิทธิพลแต่ละสมัยอะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าธรรมจักรลูกแต่ว่ามันชำรุดซึ่งของต่างๆเหล่านี้ค่ะเราอะจะดูในเจดีย์นี้อยู่ด้านใน แต่ตอนนี้ถามว่าอยู่ไหมไม่อยู่แล้วเพราะว่าเขาเอาไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์ลูก
หลังจากที่นักเรียนได้ร่วมกันตั้งคำถามปรากฏการณ์ธรรมชาติ นักเรียนได้รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานดังนี้
อิฐทำมาจากอะไรคะ
อิฐทำมาจากอะไรใช่ไหมคะ หนึ่งคำถามแล้วนะมีใครสงสัยอีกไหม
ครูคะมันเป็นอิฐสีอื่นได้ไหมคะ
อิฐมันเป็นสีอื่นได้ไหมคำถามที่สองนะ มีใครถามอีกไหมลูก หนูอยากรู้อะไรอีกไหม
ครูครับอิฐมันทำกี่วันครับ
อิฐมันใช้เวลาทำกี่วันใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากรู้นะคะครูมิ้วมีสถานที่สถานที่หนึ่งที่จะพานักเรียนไปหาคำตอบด้วยกัน พร้อมยังพร้อมไปยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปลุยกันเลย
เมื่อนักเรียนได้เดินทางมาถึงสถานที่ผลิตอิฐบล็อกประสาน คุณครูได้ทำหน้าที่ในการรวบรวมคำถามที่นักเรียนสงสัยเมื่อสักครู่นี้ เพื่อใช้ในการซักถามวิทยากรเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง และนี่ก็คือโฉมหน้าวิทยากรของพวกเราในวันนี้ค่ะ เด็กๆ ร่วมกันถามคำถามในประเด็นที่สงสัย ซึ่งเรามีตัวอย่างการสนทนาเบื้องต้นดังนี้ค่ะ
สร้างกี่วัน เอาแบบไงอะเอาแบบเป็นก้อนเป็นก้อนไง วันหนึ่งมันได้หลายก้อน วันเดียวมันเสร็จแล้ว
คุณน้าอำนาจได้บอกกับพวกเราว่า กว่าที่เราจะได้ก้อนอิฐนำไปใช้ประโยชน์นั้น จะต้องนำไปฉีดน้ำแล้วก็นำไปตากแดด ซึ่งใช้ระยะเวลา 3 วันค่ะ
อิฐทำมาจากอะไรเหรอคะ
ว่าดินกับปูนทราย
มีดินกับปูนกับทราย
ปูน ที่ดินประมาณนะดินผสมต้องมีกรวดหน่อยๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นดินบ้านเราเนี่ย มันจะดินล้วนๆเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้อันนี้ดินนี่มาจากอำเภอบ่อพลอย
อ๋อ ดินมาจากจังหวัดกาญ
จังหวัดสุพรรณใช้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
เพราะมันจะต้องมีกรวดมีอะไรเงี้ย
อืม
เคยเอามาแล้วที่จังหวัดสุพรรณอ่ะ
ค่ะ
มันไม่จับตรง
อ๋อไม่จับกับปูน
แยก
อืม
อันนี้ก็คือทรายแต่ทรายหมดแล้วเหลือแค่นั้น
ทรายอยู่ด้านหลังลูก อ๋อ
โอ้โหส้มเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ครูครับมันแข็งมากเลยครับครูมันสี
เออมันแข็ง
แดงเลยอ่ะครูมันสีแดงแต่ทำไมมันเป็นสีส้ม
ใช่ ใช้ส่วนประกอบเป็นดินแดงเป็นหลักนั่นเอง
ครูมันแข็งกว่าหินมันแข็งกับดินอีก
และนี่ก็คือขั้นตอนของการนำวัตถุดิบต่างๆนำมาผสมเข้าด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะนำวัตถุดิบไปผสมเข้าด้วยกัน เราก็จะต้องทำการตวงแบบนี้ค่ะ
โมหนึ่งก็จะได้ประมาณ36ก้อนถึง40ก้อน
คุณน้าอำนาจบอกว่า เมื่อเราใส่ดินกับทรายลงไปแล้ว เราจะต้องใช้เวลาในการโม่ประมาณ 30 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังรอเครื่องโม่ตีส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เด็กๆก็ได้ทำการแยกย้ายกันจดบันทึกคำถามที่สงสัย และความรู้ที่ได้จากการสอบถามวิทยากร เมื่อเราผสมปูน ดินแดง และทรายเข้ากันแล้ว จากนั้นเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะ
นี่พอใส่น้ำไปปุ๊บ หนูเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไง
มันเป็นสีแดงเข้ม
เป็นสีแดงเข้มขึ้น
แล้วมันก็เป็นก้อน
เป็นก้อนๆใช่ไหมคะ
มันเริ่มจับตัวใช่ไหม
คุณน้าอำนาจบอกว่า พอเวลาเราใส่น้ำลงไปแล้ว เราก็จะต้องใช้มือคอยบี้ส่วนที่มันจับตัวเป็นก้อน ให้เป็นผงๆค่ะ
พอเราไปอัดปุ๊บ พออัดเขาก้อนแล้วปุ๊บเนี่ยพอถ้าเกิดมันขึ้นเป็นปูหน้าเนี่ย มันจะไม่มีปูนไม่มีอะไรมีดินล้วนพอมันลดน้ำแล้วปุ๊บ มันก็ละลายละลายแล้วอิฐเราก็โบก
อ๋อ
อ่า เพราะนี่
ความแน่นของ
คือเราต้องจัดการให้ตัวเนี้ยน้อยที่สุดเนี่ย แบบเนี้ย ให้มันน้อยที่สุดอ่ะ
ยาย่าคิดว่ามันเหมือนอะไร
คิดว่าเหมือนอะไรลูก
ช็อกโกแลต
พอเอามาบีบๆปุ๊บมันเริ่มขึ้นรูปได้แล้วเห็นไหม
ส้มเลย
อันนี้เป็น
เครื่องอัด
เครื่องอัดนะคะนี่คือเครื่องอัด นี่ต้องทำความสะอาดก่อนนะก่อนใช้งาน
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือแผ่นรอง
แผ่นรองครับ
ใช้เวลาทำ
แผ่นรอง
ไม่ใช่คำถาม
เป็นแผ่นรองนะ
ครูขาทำไมอันนี้ไม่มีรูเหรอครับ
ใช่ มันไม่มีรูตามบล็อกที่เขาทำมาลูก
ปูนนะถ้าเกิดไม่ได้น้ำไม่ได้แดด ไม่แข็งแรงอ่ะ เหมือนที่เขารอเศร้าอ่ะบ้านรอเศร้า เขาจะต้องรดน้ำนะ
ก่อนจะจากกันไปเด็กๆ ได้ทำการขอบคุณคุณน้าอำนาจที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอิฐในวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่โรงเรียนกันค่ะ
เด็กๆ จากคำถามอิฐทำมาจากอะไร เราสามารถให้คำตอบได้ว่าไงคะ อิฐทำมาจากอะไรบ้าง สี่อย่างใช่ไหมคะ